Roithai Idea.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมฮาร์ทสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลกับรอยไทยไอเดียนะครับวันนี้ภารกิจของเรายังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารสำหรับปาร์ตี้นะฮะวันนี้ผมมีเมนูเด็ดครับ Baked Oyster ต้มยำโฟมมะนาว ผมจะตักต้มยำน้ำใสนะครับจากรอยไทยพร้อมปรุงนี่นะฮะใส่ไปบน oyster นะครับจากนั้นใส่มอสซาเรลล่าชีสนะฮะสำหรับมอสซาเรลล่านี้นะครับไม่ต้องเขียมใส่ไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับนำเอาไปเข้าเตาอบ preheat ที่ประมาณ 180 องศานะฮะทิ้งไว้จนกว่าชีสจะละลายอย่างสมบูรณ์นะครับเป็นอันเรียบร้อยครับในระหว่างที่เรารอให้ oyster ของเรา bake อยู่ในเตาอบนะฮะผมจะทำโฟมมะนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับและเลซิตินนะครับประมาณ 1 ช้อนชานะฮะมีคุณสมบัติที่จะทำให้ตีตัวเป็นฟองนะฮะแล้วฟองนี้ก็จะอยู่ตัวนะครับ hand blender นะครับ ปั่นให้เข้ากัน เอาละครับเมื่อได้ฟองตามที่ต้องการแล้วนะครับตอนนี้ oyster ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับร้อนมากนะครับต้องมีถุงมือนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนครับ นะฮะ Double oyster นะครับเราจะเลือกเอาแต่โฟมนะฮะ โฟมนี่ครับ จากนั้นก็แต่งหน้า oyster นะครับด้วยพริกแดงนะครับจากนั้นก็ใบมะกรูดนะครับตกแต่งรอบๆนะครับด้วยตะไคร้ pepper สักเล็กน้อยครับเกลือสักนิดหนึ่งนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ Baked Oyster ต้มยำโฟมมะนาวนะฮะอีกหนึ่งภารกิจของเรานะครับ เราปรุงด้วยรอยไทยต้มยำน้ำใสอร่อยจริงๆครับเอาละครับพบกันใหม่กับรอยไทยไอเดียในครั้งต่อไปวันนี้กระผมขอตัวไปรับประทาน Baked Oyster ต้มยำโฟมมะนาวก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Ampolfood.